ทุกคนวันนี้เราจะไปดูการทำงานของช่างเตอร์กันแรกก็คือได้หลังจากที่เราได้พัสดุของลูกค้ามา
อันดับ
เราก็จะทำการแกะกล่องแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ตลอดนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดเสียหายการแตกหักเราก็จะได้แจ้งลูกค้าไปเลยว่ามันแตกหักจากการขนส่งไหมถ้าไม่มีก็คือเริ่มงานได้เลยค่ะที่เราทำการตรวจเช็คพัสดุครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเราก็นำเหรียญที่ได้ไปเข้าเครื่องสแกนค่ะสแกนเสร็จแล้วก็มาตกแต่งให้ได้รูปร่างรูปทรงที่สวยงาม
เผื่อมี หลังจาก
หลังจากนั้นก็ทำการตัดบล็อกค่ะ ก็จะเป็นบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะคะ ก็มีแกนกลางสำหรับใส่เหรียญเข้าไปข้างในค่ะ ลักษณะก็จะได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
เมื่อ
ตัดส่วนประกอบต่างๆครบแล้วเราก็จะทำการลนไฟนะคะ เพื่อนำเหรียญเข้าไปอยู่ในแกนกลาง ขั้นตอนการลนไฟก็คือต้องลนไฟให้ได้ที่ให้อ่อนให้ประกอบเข้ากับแกนกลางได้พอดี ถ้าแน่นเกินไปก็ประกอบยาก ถ้าหลวมเกินไปก็จะทำให้หลุดออกจากแกนได้ค่ะ จากที่เราประกอบแกนกลางไว้เสร็จเราก็ไปต่อกันที่ฝาหน้าฝาหลังเลยค่ะ ก็ทำการลนไฟเหมือนเดิมให้อ่อนนุ่มแล้วก็ได้พอลนไฟได้ที่เราก็ไปกดใส่บล็อกแบบนี้ค่ะ ให้ได้รูปทรงที่เราต้องการ ฝาหน้าฝาหลังจะไม่เท่ากันนะคะ ทุกคน ฝาหน้านูนขึ้นหน่อยส่วนฝาหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆตามรูปทรงของเหรียญ หลังจากที่เราได้แกนกลางฝาหน้าฝาหลังเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำการเดินน้ำยาต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนการเดินน้ำยาก็ตามภาพเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนนี้ต้องทำการหนีบกิ๊บให้แน่นนะ ไม่งั้นฝาหน้าฝาหลังเคลื่อนออกจากกันจะไม่สวยงาม ขั้นตอนการเดินน้ำยาเราจะทำไปทีละฝั่งนะคะ รอจนแห้งถึงจะมาทำอีกข้างหนึ่งประกอบฝาหน้าฝาหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว และรอให้น้ำยาแห้งแล้วขั้นตอนต่อไปได้เลย หลังจากที่ประกอบมือเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือต้องใช้เครื่องเลเซอร์ในการตัดขอบค่ะนี้เราจะทำการตัดบล็อกก่อนนะคะ เพื่อวางเหรียญตรงช่องที่เราเซตค่าไว้ เมื่อทำการตัดบล็อกเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเหรียญที่ประกอบไว้มาวางให้ตรงบล็อกนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการสั่งตัดได้เลยเมื่อตัดเสร็จก็จะได้งานลักษณะดังนี้ค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเหรียญที่ได้ไปขัดตกแต่งให้ได้รูปทรงที่สวยงามมากขึ้น นี่แหละค่ะทุกคนสาเหตุที่ว่าทำไมแต่ละเหรียญไม่เท่ากัน เพราะว่าจะมีความยากง่าย ถ้าเหรียญไหนอยากเยอะมันก็ยากในขั้นตอนการขัดก็จะปรับบวกขึ้นนิดหน่อยค่ะ หลังจากที่ขัดตกแต่งในขั้นตอนนี้เรียบร้อยก็จะได้รูปทรงที่สวยงามมากขึ้น ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันหลายขั้นตอนมาก ดังนั้นคนที่จะทำการเลี่ยมพระก็ต้องรอนานๆแบบใจเย็นๆนะคะ หลังจากที่เราทำการขัดด้วยมือแล้วต่อไปก็ไปเข้าเครื่องปัดเงากันค่ะ ขั้นตอนนี้จะทำให้งานใสเงางามมากขึ้นนะคะ ทุกคนก็จะทำการขัดจนกว่าจะได้ความเงาความใสที่เราต้องการ
เรา เมื่อปัด
ให้ได้สเปคตามที่ต้องการก็จะนำเหรียญที่ได้ไปขัดแบบนี้ค่ะ
เรา
ขั้นตอนนี้จะใช้แปรงสีฟันการขัดไปทุกซอกทุกหลืบเลยค่ะ
ทำ
เคล็ดลับสำคัญที่ช่างเลือกใช้ก็คือแปรงสีฟันเมียค่ะ ว่าแล้วทำไมหายบ่อย ตอนนี้จะทำการขัดคราบขาวๆหรือคราบไขปลาหวานออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะทุกคนจากขั้นตอนนี้เราก็จะไปลงน้ำยาเคลือบเงาอีกครั้ง
เสร็จ
แล้วก็ทำการสายถ่ายรูปถ่ายคลิปก่อนส่งงานค่ะตอนนี้ก็คือจะใกล้จะเห็นเงินแล้วค่ะทุกคนถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แพ็คส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อย
ขั้น ทำการ
กว่าจะได้แต่ละเหรียญก็ยากอยู่นะคะ
ขอบคุณที่รับชม